สวัสดีครับพี่น้องผู้ทุกคนครับ เจอกับบ่าวซิดอีกครับมื้อนี้ นี่ก็ดอกแรกแหกหมานเป็นเห็ดไข่ครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ นี่ก็เห็ดไข่ครับ สามดอกครับ นี่ครับ ดอกที่สาม แล้วก็นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่เป็นไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ นี่ครับ ไข่ระโงกเหลืองครับพี่น้อง อยู่นำกันกับเห็ดไข่ครับ ชัวร์ครับ สีเหลืองแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่เป็นเห็ดไข่ครับ นี่ครับ ของมื้อนี้เก็บมาก่อนหน้านี้แล้วครับ นี่เห็ดไข่ครับ นี่ครับพี่น้อง เห็ดไข่หมู่นี่ครับ ดอกน้อยหนึ่งดอกครับ สองดอกครับ นี่ดอกบานครับ นี่ครับ นี่เป็นไข่เห็ดระโงกครับ นี่ก็ระโงกอีกดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่ก็เป็นเห็ดไข่ครับ นี่ไข่เห็ดระโงกเหลืองครับ ระโงกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ พอดีสวยๆแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ สวยๆเลยครับ ไข่สามดอกครับ พอดีสวยๆเลยครับ นี่ครับ ไข่ดอกหนึ่งครับ ระโงกเหลืองบานครับพี่น้อง นี่ครับ บ่าวซิดสิเก็บครับมื้อนี้ นี่ครับ สีเหลือง นี่ครับ นี่อีกสีเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ มีแต่สีเหลืองครับ โอ้ บ่เห็นตอนมันจูมครับ นี่ครับ นี่เป็นไข่สีเหลืองครับ นี่ครับ เห็ดไข่หนึ่งดอกครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนึงครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ ไข่เห็ดระโงกครับ นี่ครับ น่าจะเป็นสีเหลืองมากกว่าครับ นี่ครับ สีขาวครับ ดอกนึงครับมื้อนี้ นี่ครับ พี่น้องครับ เบิ่งลูกสีเหลืองหมู่นี่ครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกครับพี่น้อง นี่ครับ สีเหลืองครับ ไข่สีเหลืองทั้งนั้นเลยครับมื้อนี้ ตัวนี้ เก็บสิครับ ขนาดนี้ นี่ครับ สีเหลืองสวยๆ ครับพี่น้องมื้อนี้ ตอนนี้เป็นเวลาตี 4:12 ครับ เบิ่งตามเวลาที่บ่าวสิทธิ์ถือมา มาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้ว่าเป็นตาหมานอยู่บ่ครับพี่น้อง หลังจากเข้ามาก็เริ่มแรกก็เห็นเห็ดไข่ก่อนครับ นี่ครับ ไข่นี่บ่าวสิทธิ์เหยียบครับ โอ้ บ่เห็นครับ อยู่ใกล้ก็ยังนี่ครับ บาดนี้ก็สิเป็นการเก็บครับ มาเด้อพี่น้อง มาเก็บไข่เห็ดระโงกเหลืองนำบ่าวสิทธิ์ครับ นี่ครับ มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งที่คนหลายครับพี่น้อง บ่าวสิทธิ์มานี่ที่คนรู้จักกันคุ้นๆ กันมานี่ก็อยู่ประมาณแปดเก้าคนแล้วครับ ที่เจอกันมาครับ นี่ดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ บ่สังเกตนี่บ่เห็นเลยได้พี่น้องเลย นี่ครับ หมู่เดียวครับเมื่อกี้นี่แหละครับ สามดอกครับ สวยๆ ครับพี่น้อง ฝนก็เริ่มตกอีกแล้วครับ มื้อนี้ก็ได้ นี่ครับ สามแฝดครับ นี่ครับ สองดอกครับ ทั้งหมดมีสามครับ บ่าวสิทธิ์เฮ็ดหักดอกนึงครับ นี่ครับ สีขาวสวยๆ ครับ สีเหลืองครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ สีเหลืองครับ แบบนี้บ่าวสิทธิ์สิดึงเอาแต่ดอกมาเลยครับ เพราะว่าเอามาดึกแล้วมันสิบานแฮงครับ นี่ก็แม่นครับ นี่ครับ นี่ครับ สีเหลืองครับ นี่ครับ ยังบ่เบิดครับพี่น้อง นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ สีขาวครับ ทั้งดอกทั้งไข่ครับ พอดีสวยๆ เลยครับ นี่ครับ พี่น้อง ไข่ตัวนี้ไข่ใหญ่แท้ เบิ่งดูพี่น้องพี่ นี่ครับ ไข่ละโงกขาวครับ ยังอีกไข่หนึ่งครับ ยังบ่วิดขี้ดินครับ โอ้ ตั้งสามไข่ผู้ร่วมกันพี่น้อง นี่ไข่หนึ่งครับ ไข่หนึ่งอยู่นี่ครับ โอ้ นี่ครับ นี่ครับที่เก็บมาครับ ส่วนมากก็เป็นสีเหลืองครับ นี่ไข่หนึ่งครับ นี่อีกครับ สองไข่ครับ เกิดในฮากหญ้านี่เก็บยากครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับพี่น้อง สี่ไข่ครับ สี่ไข่สวยๆ ครับ โอ้ ยุงหลายแท้ นี่ครับ โอ้ ได้การ ได้การครับ นี่ครับ นี่ครับ โอ้ บ่าวสิทธิ์เหยียบก่อนแล้วครับ ไคแต่บ่มุ่นครับ บ่เห็นครับพี่น้อง นี่ครับ ไข่สวยๆ ครับ นี่ครับ พี่น้องมึงดูครับ ปานปลูกไว้แล้วครับ หมู่นี่ครับ นี่ครับ เรียงกันอยู่เลยครับ นี่อีกครับ นี่ครับ <laughs> เก็บครับบาดนี้ นี่ครับ ละโงกสวยๆ ครับ เห็ดออกทั่วไปครับพี่น้อง พี่น้องบางท่านถามมาว่าเห็ดออกอยู่ไสบ่าวสิทธิ์ บ่าวสิทธิ์ บอกได้เลยว่าออกทั่วไปครับ อยู่นำว่าเฮาสิได้บ่ได้เท่านั้น เพราะว่าคนหลายครับ สี่ดอกสวยๆ ครับ ดอกนี้สวยๆ ครับ นี่ครับ เห็ดไคครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ก็อีกดอกนึงครับ เห็ดไคครับ เห็ดไคครับ นี่ก็เห็ดไคอีกครับ เห็ดไคครับ นี่ก็เห็ดไคครับ นี่อีกก็เห็ดไคครับ อุ้ย พี่น้อง ดอกนี่ สองดอกนี่ครับ ดอกบักใหญ่ครับ อุ้ย พิลึกแล้วพี่น้องเอ้ย มีอยู่หลายดอกพี่น้องนะฮะ ดอกนี่ดอกใหญ่งามแฮงครับ ปาดโธ่ นี่ครับพี่น้อง ปาดโธ่ ดอกน้อยนี่สิได้แต่ดอก ลงเบิ่งแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ย ดอกบานก็มีครับ โอ้ย ได้แต่ดอกอีหลีครับ นี่อีกสองไข่ครับ โอ้ ว่าสิดึงเอาบ่ได้ครับ นี่ครับ นี่ไข่หนึ่ง นี่เป็นดอกบานครับ หมู่เดียวกันแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ใหญ่ดีครับ ดอกบานดอกนี้ครับ นี่เป็นดอกน้อยครับ อยู่นำกันครับ นี่ครับ อันนี้ไข่ครับ นี่ไข่นึงครับ หมู่เดียวนั่นแหละครับ เห็ดไคดอกสวยๆ ครับ นี่ครับ อีกหนึ่งดอกครับ ไข่นี่ใหญ่ดีขนาด นี่ครับ เห็ดไคครับ สองไข่ครับ นี่ครับพี่น้อง สองไข่ครับ โอ้ บรรยากาศเสียงเขียดฮ้องครับพี่น้อง โอ้ย พี่น้อง หมู่นี่เบิ่งครับ ป๊าดโธ่ โธ่ โธ่ พี่น้อง นี่ครับ ละโงกครับ โอ้ย คือปลูกไปเลยครับ เบิ่งดู มาเด้อพี่น้องเอ้ย มาเก็บเห็ดละโงกนำบ่าวซิดมื้อนี้ ก่อนสิแจ้ง ป๊าดโธ่ นี่ครับ ป๊าดโธ่ โธ่ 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 พี่น้อง พอดีมีแต่สวยๆ เลยครับ นี่ครับ มาแล้ว มาแล้วครับ สวยมาก สวยมากครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ได้ นี่ครับ เช้านี้ก็เห็ดไข่ครับ ดอกแรกครับ ของเช้านี้ครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ ดอกนี้สวยมากครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ บรรยากาศเช้านี้ครับพี่น้อง แจ้งมาแล้วครับ เช้าๆ นี่ครับ หลังจากที่เฮามาก้านดึกขนาดมื้อนี้ครับ ตี 4 ครับ <laughs> นี่ครับ บรรยากาศของมื้อนี้ครับ แจ้งมาแล้วครับ มาลุ้นนำกันครับ ว่าเช้านี้เป็นตาหมานอยู่บ่ครับ นี่ก็เห็ดไข่อีกดอกนะครับ นี่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่อีกดอกนึงครับ เห็ดไข่ครับ แล้วก็นี่อีกครับ นี่ครับ ดอกนี้บ่าวสิทธิ์ว่าเป็นเห็ดไข่ บ่แม่นครับ เห็ดระโงกครับ โอ้ นี่ครับ นี่เห็ดไข่ครับ เห็ดไข่ดอกนี้สวยมากครับพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับ ผลงานที่เก็บมาครับ ตอนนี้กำลังสิลงเมือครับพี่น้อง สีขาวครับ บ่าวสิทธิ์สิเอาดอกเดียวนี่ครับ ดอกบานนี่บ่าวสิทธิ์สิบ่เอาครับ เห็ดไข่ครับ ดอกนี้สวยๆ เลยครับ นี่ครับ สีเหลืองครับพี่น้อง พอดีงามเลยครับ สองดอกครับ สวยๆ ครับ นี่ครับ สีเหลืองสองดอกครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่อีกดอกหนึ่งครับ นี่ครับ สวยมากครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับ ดอกนี้สวยๆ เลยครับ เห็ดไข่เหมือนเดิมครับ นี่ครับ เห็ดไข่ครับ นี่ครับน้อง เห็ดไข่ครับ เช้านี้เจอแต่เห็ดไข่ครับ นี่ครับ เห็ดไข่อีกครับ สองดอกสวยๆ เลยครับ นี่ดอกนึงครับ ดอกนึงอยู่นี่ครับ สวยมาก สวยมากครับ สีเหลืองดอกนึงครับ นี่ครับ สีเหลืองดอกใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้ย ใหญ่ดีดอกนี้ครับ ไข่สีเหลืองสองไข่ครับ นี่ครับ ชัวร์แน่นอนครับ ไข่สีเหลืองครับ สีขาวสามดอกครับ นี่ครับพี่น้อง เช้านี้ก็เห็นแล้วครับ ระโงกก็ได้ เริ่มเห็นแล้วครับ เพราะว่าตอนนี้บ่าวสิทธิ์ก็กำลังลงเมือครับ เห็นก็เก็บไปนำทางนำครับ นี่ครับ ดอกเดียวครับพี่น้อง ระโงกก็ได้ <laughs> นี่ครับ โดๆ เลยครับ นี่ครับพี่น้อง หมู่นี่มีหลายดอกอยู่ครับ แต่บานเบิดครับ ดอกงามเหลือดอกเดียวครับ นี่ครับ นี่ครับ ดอกบานก็มีครับ นี่ครับ ดอกหนึ่งดอกบานครับ นี่ครับพี่น้อง ดอกบานครับ ครับ ใจบ่อยู่ครับ เลยเก็บซะ เก็บครับพี่น้อง ดอกบานก็ได้ นี่ครับ เมื่อเห็นแล้วก็ได้ หลายหมู่อยู่ บ่าวสิทธิ์บ่เก็บครับ มีหมู่นี่แล้วอดใจบ่ได้ฮะ <laughs> มันก็ได้แยกชิ้นส่วนครับ เอาแค่นี้ก็พอครับ ผลงานของมื้อนี้ครับ นี่ครับ ได้ส่ำนี้แหละครับ มื้อนี้ก็ได้ ส่วนมากครับ เป็นเห็ดระโงกทั้งหลายครับ เห็ดระโงก เห็ดไคครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆสู่ผู้สู่คนที่ติดตามและให้กำลังใจครับ ขอบคุณท่านที่อยู่ต่างแดนที่เข้ามาเบิ่งคลิปและให้กำลังใจนะครับ
กด Subscribe
ขอบคุณครับ
ให้ด้วยนะครับ
สำหรับมื้อนี้ผลงานก็ได้พอสมควรครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สิขอจบไว้ส่ำนี้แหละครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ